สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมันหวานญี่ปุ่นทานกันด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งมันหวานที่เราซื้อมาเนี่ย เราซื้อมาจากแมคโครค่ะ เป็นแพ็คละ3หัว แพ็คนี้ราคา 272 บาทนะคะ วันนี้เราจะมาทำทานกันแค่2หัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ต้องนำมันหวานที่เราซื้อมาเนี่ยมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำมันหวานที่ล้างสะอาดแล้วเนี่ยลงไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะนำมันหวานขึ้นมาซับน้ำให้แห้งค่ะ แล้วเราก็จะนำมันหวานที่ซับน้ำแล้วเนี่ยมาห่อด้วยฟอยล์1ชั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมันหวานลงหม้อทอดได้เลยค่ะ เราจะตั้งอุณหภูมิไปที่ 180 องศานะคะ โดยที่เราจะตั้งเวลาทั้งหมด 40 นาทีค่ะ แต่ด้วยหม้อทอดตัวเนี้ยเวลาสูงสุดคือ 30 นาที เราก็จะตั้ง 30 นาทีก่อนนะคะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็นำออกมากลับด้านสักหน่อยค่ะ แล้วก็นำเข้าหม้อทอดไปอบต่ออีกสัก 10 นาทีค่ะ หลังจากอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำออกจากหม้อทอดมาทิ้งไว้ให้หายร้อนสักครู่ค่ะ หลังจากที่เราทิ้งไว้สักครู่จนมันหวานเริ่มอุ่นๆแล้ว เราก็มาแกะพร้อมรับประทานได้เลยค่ะ